สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนออกแบบ เอ่อหน้าปก Magazine นะครับสำหรับเอ่อมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ จะทำส่งอาจารย์หรือว่าจะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ใช้คลิปนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับผมอ่าผมก็จะมามีตัวอย่างก็คือนี่ครับ อ่านี่ ก็จะเป็น Synyster Gates ครับเอ่อเป็น <laughs> นายแบบหน้าปกวันนี้นะครับ เป็นมือกีตาร์ที่ผมชื่นชอบนะฮะ อ่าโอเค แล้วก็ อันดับแรกครับ แล้วก็กด Ctrl N เพื่อสร้างเอ่อ เหมือนเป็นหน้ากระดาษนะฮะ นะครับ ก็ เหมือนสร้างเป็นหน้ากระดาษขึ้นมานะครับ ซึ่ง หน้าปก Magazine ที่ผมออกแบบเนี่ยนะครับ จะ มีขนาดเท่ากับ เอ สี่ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็กด ตอนแรกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าความสูงของเอ่อ เอ สี่ หรือว่าอะไรนะครับ จะไม่รู้นะครับ ก็คือ Photoshop เขาก็มีมาให้แล้วนะครับ เป็น preset ของเขานะครับ นั่นก็คือคลิกเข้าไปที่ International Paper นะครับ ก็ เอ สี่ ครับ กดโอเคครับ อ่าพอเราสร้างหน้านี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือเหมือนเสมือนว่าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ อ่าเหมือนเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่พวกเราใช้วาดรูปใช้เขียนอะไร เป็นธรรมดานี่แหละครับ ก็คือเนี่ยมันจะอยู่บนนี้แล้วนะฮะ อ่า ก็ถ้าเกิดผมสอนช้าไปก็ขออภัยนะครับ อันนี้สอนให้เพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ Photoshop ดูด้วยนะครับ ก็ขออภัยคนที่เก่งแล้วนะครับ อ่า โอเค กด Ctrl O เพื่อ Ctrl O นะครับ Ctrl C T R L ครับ แล้วก็กดตัว O เพื่อที่จะเปิด เอ่อ หน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้า เอ่อ แบบว่าเราจะ import พวกรูปอะไรเข้ามาอะไรเงี้ย หรือว่าเอารูปเข้ามาใส่อะไรเงี้ยครับ อ่ะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้สามรูปนี้นะครับ ในการในนี่ กดโอเคไปครับ อ่ะ โอเค อันดับแรกครับ เราใช้ยางลบนะฮะ ตรงนี้ ลบพื้นหลังตัวนี้ก่อนให้มันเป็นแบบตารางพวกนี้นะครับ หรือว่ากดพอตอนที่เรากด Ctrl N เนี่ย เราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็พอเราสร้างมาก็จะเป็น เอ่อ หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วต่อไปครับ อ่า เดี๋ยวขอบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าถ้าเกิดไม่เห็นเมาส์ก็ขออภัยนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่าโปรแกรม ถ่ายหน้าจอมันบั๊กนะครับ ก็เลยไม่สามารถเห็นเมาส์ได้นะฮะ อ่า ก็ เดี๋ยวผมจะซูมให้แล้วกันว่าต้องคลิกตรงไหนอะไรตรงนี้นะครับ อ่า ก็ กดไปที่ Marquee Tool นะครับ อ่า กดไปที่ Marquee Tool ให้เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตอนแรกเพื่อนๆอาจจะเป็นวงกลมหรือว่า พวกเส้นอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เลือกเป็นสี่เหลี่ยมครับ แล้วเราก็ มาลากเป็นขอบครับ ผมจะให้ประมาณเป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะ อ่า ประมาณ เท่านี้ อ่าคงไม่ใหญ่เกินนะครับ แล้วเราก็ใช้เลือกสีครับ ส่วนตัวผมจะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงเอาอ่อนๆนิดนึงแล้วกัน เอ้ยเอาเข้มๆนิดนึงนะ แล้วก็ตอนแรกของเพื่อนๆอาจจะเป็น gradient tool ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เลือกเป็น paint bucket tool นะครับ อ่า โอเค พอกดเลือกเสร็จก็ลงสีไปได้เลยครับ ตรงที่เรา select อยู่นะฮะ แล้วก็กดเราจะให้เส้นประตรงนี้มันหายไปก็กด Ctrl D ฟึบหายไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราได้ขอบมาแล้วขอบซ้ายนะครับ เราจะเราอยากได้ขอบขวาอีก เราไม่จำเป็นต้องมานั่งวัดให้เท่ากันครับ เรากดคลิกตรงนี้ฮะ คลิกที่ layer ตรงนี้นะครับ แล้วให้กด Ctrl J นะครับฟึบมันก็จะ Copy นี่ออกมาครับ Copy เส้นของฝั่งนี้ฝั่งซ้ายออกมา ซึ่งจะทำให้ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเท่ากัน โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวัดอีกทีนะครับ อ่าแล้วถามว่าเส้นขอบบนกับเส้นขอบล่างทำยังไงให้มันเท่ากัน ก็กด Ctrl J ครับ กดคลิกไป แล้วก็กด Ctrl J ครับ แล้วก็จะได้เส้นอันนี้มาใช่ไหมฮะ อ่า พอเราได้มาแล้วอ่ะ เราก็กดตรงนี้หมุนครับ ตรงขอบนะฮะ ให้ตรงขอบข้างบนตรงเอ่อสี่เหลี่ยม มันจะมีสี่เหลี่ยมสามจุดใช่ไหมฮะ ตรงข้างบนให้กดให้ไปที่สี่เหลี่ยมด้านขวาสุดนะครับ มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเครื่องหมายแบบ เอ่อ เรียกว่ายังไงแบบเป็นลูกศรสองหัวนะครับ ให้หมุนนิดหนึ่งนะครับ พอหมุนนิดหนึ่งแล้ว ตัวเลขตรงนี้จะขึ้นใช่ไหมฮะ ให้เรากดลบไปครับ แล้วพิมพ์ลบเก้าสิบองศานะครับ แล้วกด enter ครับ แล้วก็เลือกเอ่อ selection tool นะครับ โอเค กดแล้วเราก็ลากเข้าไปตรงขอบนะฮะ อ่า เราได้มาแล้วนะฮะ ทีนี้พอเราได้มาแล้ว เราขอบล่างก็ไม่ต้องห่วงครับ กด Ctrl J ได้เลยครับ แล้วก็เลือกลงมานะฮะ ฟึบ ข้างบนให้มันเท่ากันเลื่อนขึ้นไปอีกนะฮะ อ่า โอเค ตอนนี้เราได้ปกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราสร้างกลุ่มมันขึ้นมาหนึ่งกลุ่มก่อนนะครับ อ่า create new group นะฮะ แล้วตั้งชื่อครับเป็น เอ่อ ขอบปกนะฮะ แล้วลากสีอันนี้เข้าไปเลยครับ อ่า แล้วปิดครับ อ่า เพื่อที่จะกันว่าไม่ให้เรางงว่า เฮ้ย นี่แม่งคืออะไรวะ อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ให้เราสร้างอย่างนี้นะฮะ อ่า ต่อไปเป็นพระเอกของเราครับ Synyster Gates ครับ เอาเข้ามาครับ คือเพื่อนๆจะเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นนางแบบหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็น background หมดเลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะ ผมขออันนี้ก่อน import เข้ามาใหม่ครับ โอเค เราก็เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนเนี้ยเราก็ได้ คือสมมุติว่าเราได้ภาพเราแบบว่าได้ภาพมาแล้วนะครับ ซึ่งของผมก็เป็น Sinister Gate นี่แหละนะครับ แล้วเราก็ ทำการ ลาก ลากคนเนี้ยเข้าไปในนี้ได้เลยครับ คือวิธีการลากเนี่ย ให้ลากจับ ภาพเนี่ย แล้วก็มาชี้ที่ เอ่อ layer ที่เราที่เรากำลังทำอยู่นะครับ คือขอบข้างบนนะที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ลากเข้ามาแล้วภาพมันก็จะเข้ามาในนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็กด Ctrl T ครับ เพื่อที่จะเป็น Free Transform นะครับ แล้วเราก็ขยายขึ้นไปอะ ขยาย สำหรับผมจะ ให้มันเต็มนะฮะ โอเค กด Apply ครับ อ่า โอเค ตอนนี้ เราเห็นว่า ภาพมันยังเด่นขึ้นมากว่าขอบใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำการลาก layer หนึ่งเนี่ยลงไปข้างล่างขอบนะฮะ ตอนนี้มันก็จะอยู่ในขอบแล้วนะครับ เราเปลี่ยนครับเป็น เอ่อ เปลี่ยนชื่อครับ เพื่อที่จะให้ไม่งงนะฮะ อ่า โอเคครับ แล้วเราก็ ซึ่งตอนเนี้ยเราต้องคำนึงถึงว่า ตัวอักษรเนี่ยมันจะ ทับหน้าของ นายแบบหรือนางแบบของเราหรือเปล่านะครับ อ่า เราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมก็จะเลือกเลื่อนเขาลงมานิดหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะให้ข้างบนเนี่ยเป็น ใส่ตัวอักษรนะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเอ่อ พื้นหลังว่างเปล่านะครับ ซึ่งจะทำให้แบบเป็นสีขาวล้วนเลย ถ้าเกิดเรา export ออกมา อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ จะเป็น สีขาว สีขาวอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งมันไม่สวยใช่ไหมล่ะ อ่า แล้วก็ไปที่ ถ้าเกิดเป็นภาพเหมือนผมนะฮะ ให้ไปที่ brush tool ครับ แล้วเลือกที่ layer ครับ อ่า โอเค เรา ถ้าเกิดใครเป็นภาพ พี เอ็น จี ที่ตัดพื้นหลังแล้วก็โชคดีไปครับ จะไม่เจอปัญหานี้ครับ ถ้าเกิดใครเป็นพื้นหลังที่แบบว่า มีอะไรเต็มไปหมดเลย แบบว่าพวกวิวอะไรภาพวิวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ เอ่อ จะทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ เอ่อ cloning stamp นะฮะ clone stamp tool นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใน อี พี ข้างหน้าแล้วกันนะครับ แต่สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาสอน ทำไอ้นี่ก่อนนะครับ หน้าปก Magazine อ่ะ ซึ่งตอนนี้ เราได้มาแล้วนะครับ เอ่อ เราคลิกที่ เอ่อ brush tool เรียบร้อยแล้ว เราก็กด alternate ครับ เพื่อที่จะดูดสีมาครับ ซึ่งดูดสีที่ใกล้เคียงกับ เอ่อ รูปมากที่สุดนะฮะ พื้นหลังครับ ไม่ใช่รูปครับ เป็นพื้นหลังฮะ แล้วเราก็กดระบายไปเลยครับ อ่า โอเคครับ ตรงไหนไม่เนียนก็ไอ้นี่ฮะ ลงไปครับ อ่า ตอนนี้ครับเราได้ พื้นหลังมาแล้วนะครับ จะตรวจสีดูว่ามันเป็นสีขาวเหมือนกันนะฮะ แต่เมื่อกี้ที่มันไม่เหมือนเพราะว่า เหมือนแบบว่า พอตอน Export ออกไป มันจะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าไอ้นี่ละกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทำตามผมแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับพวกที่แบบว่าที่แบบ มีประสบการณ์เรื่องด้านนี้อยู่แล้วก็ทำได้เลยครับ ไม่เป็นไรอ่ะ ก็ทีเนี้ยแล้วก็ใส่ ชื่อ ของ เอ่อ เหมือนเป็น ถ้าเป็นบริษัทก็ชื่อบริษัท ถ้าเกิดเป็นเอ่อเรียกว่ายังไงนะ เป็นแบบ พวกร้านออกแบบ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการพวกอะไรเงี้ย จะเป็นชื่ออะชื่อครับ แต่สำหรับผมเป็น test ละกันครับ อ่า เป็นคำว่า test แล้วก็ของผมจะเลือกเป็นสีส้มอันนี้นะฮะ เลือกเป็นสีส้มนะฮะ ผมเป็น test นะฮะ มีสี่ตัวก็ เคาะ spacebar ให้มันห่าง กันหน่อยนะครับ อ่า ฟอนต์ของผมใช้ ก็ ก็ ก็แฮม ก็แฮมนะครับ ของผมใช้ก็แฮม อ่า แล้วเราก็กดลากขึ้นมาให้มัน เอ่อ ใหญ่ๆหน่อยนะฮะ อาจจะเห็นว่ามันจะไม่บังหัว นายแบบอะไรของเรานะครับ อ่า ก็ ตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าตัวอักษรของเราตรงเปล่า แต่ตาเราอะเห็นว่ามันตรงนะครับ แต่ ผมว่าทางที่ดีอะให้เรามีเส้นไกลไว้ก่อนดีกว่าว่าให้มันตรงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ให้กดไปที่ view ครับ แล้วกด new อุ้ย view แล้วก็กด new guide ครับ แล้วกด พอมันขึ้นหน้าต่างนี้ มาแล้วนะครับ บางคนอาจจะเป็น horizontal อยู่ให้เปลี่ยนเป็น vertical นะครับ ก็คือ เอ่อ แนวตั้งนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ ซี เอ็ม นะ เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า พอเราได้มาแล้วนะครับ เราได้เส้นไกด์แล้วว่าตรงนี้คือตรงกลางของภาพนะฮะ แล้วเราก็กด Ctrl T ดูว่า มันตรงหรือเปล่านะครับ อ่า สำหรับผมตอนนี้มันตรงแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ตรงก็ขยับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เอ่อ ลูกศร เอ่อบนแป้นคีย์บอร์ดนะฮะ ในการขยับจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เมาส์มันอาจจะไม่แม่นยำเท่าคีย์บอร์ดนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เรา ได้มาแล้ว ชื่อกับนายแบบของเรา แล้วก็ขอบปกนะฮะ อ่า เออ บางที เราพิมพ์ไปแล้วอาจจะไม่เห็นตัวอักษร เพราะว่าตัวอักษรของเรามันอยู่ ทับใต้รูปที่เราต้องใช้อยู่นะฮะ ให้เอาขึ้นมา ให้เอาขึ้นมาบนรูปนะครับ อ่า โอเค พอเราขึ้นมาบนรูปแล้ว ทีนี้เราก็ เอ่อ ต้องมีบาร์โค้ดใช่ไหมครับ ในการขาย อ่า บาร์โค้ดของผมอันนี้โหลดมาจาก Google ครับ อ่า เป็นบาร์โค้ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ อ่า โอเค บาร์โค้ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาใหญ่มากครับ เอานิดเดียวพอนะฮะ เอาไว้ตรงขอบขอบมุมข้างล่าง จะเอาไว้ซ้ายขวาก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เราเลย เพราะว่าเราเป็นคนออกแบบอยู่แล้วจริงไหมล่ะ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาใส่แคปชั่นครับ หรือว่า topic นะฮะ อ่า สำหรับของผมจะเป็น เอ่อ เอ่อ ลดตัวอักษรหน่อย ของผมจะเป็น จะพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ไม่ fix ตรงนี้ครับ อ่า โอเค เอาให้มันเล็กลงนิดนึง ของผมจะเป็น the power of Sinister Gate นะครับ อ่า แล้วเลื่อนให้มันมาเป็นทาง เอ้ย ซ้าย <laughs> จะพูดว่าขวาอีกนะฮะ อ่า ตัวมันใหญ่เกินทับหน้าก็ลดลงนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมา อ่า เอาใหญ่ขึ้นมานิดนึง โอเค เออ ลืมบอกเลยสำหรับคนที่ปรับตัวอักษรนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดปรับตรงนี้มันจะได้แค่เจ็ดสิบสองใช่ไหมล่ะ เห็นคำว่าตัว ตัว T สองตัวข้างหน้าตรงนี้ฮะ พอกดแล้วอ่ะ พอเราคลิกค้างมาแล้วใช่ไหมฮะ เราจะสามารถเลื่อนซ้ายก็คือใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้น เลื่อน เอ้ย เลื่อนขวาคือให้มันใหญ่ขึ้น เลื่อนซ้ายคือให้มันเล็กลงนะฮะ อ่า มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยจอร์ดนะฮะ โอเค พอได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นิดนึงครับ โอ้ย มาบีบแต่อะไรตรงนี้ อ่า ใส่เอฟเฟกต์ หรือไม่ก็ไม่ ถ้าไม่ใส่ขอบ stroke ก็ เออ ลืมบอกว่าเข้ายังไง เข้าตรงนี้ครับ กดที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดพวกเอฟเฟกต์ตรงนี้นะ ทั้งหมดนะฮะ กดเลือกอะไรก็ได้ แล้วสำหรับผมเลือก เอ่อ เป็นเงาดีกว่านะฮะ เป็นเงา อ่า โอเค ฟึบ ตรงนี้คือ distance นี่ก็คือความไกลของเงานะครับ ว่าเรา เราจะให้มันไกลขนาดไหน แต่สำหรับผม ผม ผมไม่เคยใช้ไกลกว่าเนี้ย ใช้ไกลสุดก็คือเท่านี้แหละนะฮะ อ่า ไซส์นี่ก็คือความฟุ้งนะฮะ ความฟุ้งของเงานะฮะ ถ้าเกิดไม่มีเลยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เหมือนแบบแดดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า โอเค กดพอเราได้แล้วก็กดโอเคนะ อย่า อย่ากด cancel นะครับ <laughs> โอเคครับ อ่า ตอนนี้เราได้มาแล้วแคปชั่นนะครับ แล้วก็ใส่แคปชั่นอีกสักฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย อ่า ของผมจะเป็น Avengers Seven Four อ่า Guitarist นะฮะ ฟึบ อ่า ก็เลื่อนให้มันอยู่ทางขวาครับ เรา มันอยู่ทางขวาใช่ไหมฮะ เราก็เลือกให้มันอยู่ทางขวา เอาลงมาข้างล่างนิดนึงนะฮะ อ่า โอเค กด พอทุกครั้งที่เราพิมพ์เสร็จนะฮะ ให้เลือกที่ selection tool นะครับ เพื่อที่จะปรับแต่งอะไรอย่างอื่นต่อนะครับ โอเค ต่อไปเราก็ใส่เอฟเฟกต์นะฮะ ใส่เอฟเฟกต์ลงไปนะ อ่า ผมเป็น ของผมเป็น drop shadow ตอนแรกใช่ไหม อ่ะ ก็เลือกให้มันเท่ากับภาพตอนแรกนะฮะ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ไซส์ให้มันฟุ้งนิดนึง โอเค อ่า ตอนนี้ครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ สำหรับหน้าปก อ่า แล้วก็ใส่อะไรลงไปนิดนึง สมมุติว่า เอ่อ Magazine เล่มเนี้ยขายดีมากนะครับ ขายดีแบบ โอ้ย ถล่มทลายเลย เราทำออกมาถล่มทลายเลย แล้วก็ใส่ เอ่อ ว่าขายดีสักหน่อยนะครับ ว่า hot price นะฮะ อ่า แล้วก็ลากเข้าไปนะครับ ลดขนาดหน่อยครับ ฟืบ ฟืบ โอ้โห กด enter ครับ อ่า ทีนี้เราก็เสร็จแล้วครับ สำหรับหน้าปกของเรานะฮะ อ่า โลโก้ โลโก้นี่จะยังไงก็ได้นะฮะ จะใส่อะไรก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นโลโก้ของเราเองอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า สำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ผมก็จะมาสอนแบบว่า แบบโลโก้ ถ้าเกิดนายแบบของเราเป็น พี เอ็น จี แบบว่าตัดพื้นหลังมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ อ่า โอเค สำหรับ เอ่อ อี พี แรกก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบกด dislike ได้ครับ แล้วก็นะครับ ว่าใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาอวดภูมิว่า เฮ้ย กูรู้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อันนี้ผมสอนพวกคนที่แบบว่า เอ่อ ยังไม่เป็นนะครับ สอนเพื่อนๆที่ยังไม่เป็นนะฮะ อ่า โอเค ใครที่แบบว่ามาโชว์ภูมิอะไรบล็อกนะครับ อ่า ถ้าเกิดอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็นะครับ กด Subscribe ได้เลยครับ นะฮะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ลืมสอนเซฟครับ อ่า วิธีการเซฟเนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะฮะ นั่นก็คือการกด Ctrl S เนี่ย คือเป็นเซฟแบบ อ่า Photoshop Project นะครับ หรือว่าไฟล์ พี เอส ดี นั่นเอง ซึ่งสามารถเอามาแก้ไขในภายหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเตรียมปริ้นแหละนะครับ เตรียมปริ้นเลย แบบ อุ้ย ทำเสร็จแล้วจะปริ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ให้กด Ctrl Alternate Shift S นะครับ ฟังดีๆนะครับ Ctrl Ctrl Alternate Shift S นะฮะ แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ให้เรากดตัวลบนะฮะ เพื่อดูว่า หน้าปกเราเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างนี้นะฮะ แบบว่าโอเค ถ้าใช้ได้แล้วก็ให้เราเลือกเป็นไฟล์นะครับ มันจะมี GIF หรือว่า GIF นะครับ JPEG JPEG พี เอ็น จี แปด พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ W ดับเบิลยู บี เอ็ม พี นะฮะ แนะนำว่าให้เป็น JPEG หรือว่า พี เอ็น จี นะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดเป็น พี เอ็น จี เนี่ย มันจะมีความคมชัดมากกว่า JPEG แล้วก็ไฟล์ ไฟล์นี่ยังใหญ่ครับ แบบ โอ้โห แบบ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าใส่รายละเอียดเยอะๆนี่ น้ำตาเล็ดนะครับ <laughs> บอกเลยนะฮะ อ่า โอเค เราก็ตรวจสอบให้ดีครับว่า เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ อ่า โอเคครับ กดเซฟครับ พอเซฟเสร็จ แล้วก็หาโฟลเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็เขียนว่า Magazine Final นะฮะ หรือว่าตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วผมเป็น Final นะครับ อ่า แล้วเราก็ ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเซฟ แบบว่าแค่นี้เราจะไม่โดนแก้ หรือว่าเราจะกลับมาแก้อีก เราก็กด Ctrl S เพื่อเซฟเข้าไปอีกทีนะครับ จะเป็นไฟล์ พี เอส ดี ซึ่งมาเปิดแล้วมาแก้อีกได้นะครับ อ่า โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ